วันนี้ทำนึ่งปลานิลตำแจ่ว ปลานิลตัวใหญ่ๆ กะหล่ำปลีลงไปเลย ผักกาดขาว ลงเลย นิลที่เราทำแล้ว วางอย่างนี้เลย เดี๋ยวก็ยุบ นี่ วางอย่างนี้เลย อ่ะ นี่เลย แล้วก็ใบแมงลัก โปะไปอย่างนี้เลย หอมมากใบแมงลักเนี่ย ไปเลยตอนนี้ นึ่งเลย อ่ะ ตั้งเตาเลยตอนนี้ นี่เลย น้ำมันหอยราดไปหน่อย จะได้นัวๆ นี่ ราดแบบนี้เลย นี่เลย ใบแมงลักโปะไป หอมฉุยแหละตอนเนี้ย อ่ะ ฝาปิดไว้ เดี๋ยวก็ยุบ ระหว่างที่รอปลานึ่ง เราตำแจ่วเลย ไป นี่ พริกที่เราคั่วไว้แล้ว หอมกระเทียมคั่วรวม อ่ะ แหลกแล้ว นี่เลย แหลกๆ แบบนี้เลยเนี่ย แต่ปลาร้านี่เป็นปลาร้าตัวนะ ตำแจ่วต้องเป็นปลาร้าตัวเท่านั้น มันไม่ใช่ปลาร้าสับนะ แจ่วกับปลาร้าสับคนละอย่างกัน นี่แจ่ว แจ่วใช้พริกสด เอาขยุกขยุกให้ก้างมันแหลกๆ มา มะนาว มะนาวบีบเลย ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ นี่เป็นผงนัวป้าชูใส่ไปแบบนี้เลย จะได้นัวๆ นี่เป็นหัวเชื้อ น้ำมันใส่ไป พันนี้ อ่ะ เรียบร้อย ไม่มีอะไรมากมาย แจ่วปลาร้า ปลานึ่ง นี่เลย อ่ะ วางไว้นี่ก่อน รอปลานึ่ง เดี๋ยวค่อยเสิร์ฟพร้อมกัน อ่ะ ไป ตอนนี้ นึ่งปลาก็เริ่มสุกแล้ว เอาขึ้นเลย ปิดแก๊สเลย เลย นี่ โอ้ย ร้อน เอาผักคว่ำลงไปเลย อย่างนี้เลย นี่เลย นึ่งปลาตำแจ่วฉ่ำๆ แบบนี้เลย ไป ลุยเลยตอนนี้